สัญญาณเตือนเลือดน้อยที่คุณอาจยังไม่รู้ คนที่มีภาวะเลือดน้อย เลือดพร่อง หรือโลหิตจาง มักจะมีอาการผมร่วง ผมบาง สาเหตุมาจากปริมาณของเลือด หรือคุณภาพของเลือดไม่ดีเท่าที่ควร จึงไปหล่อเลี้ยงรากผมได้ไม่เพียงพอ ตามหลักทฤษฎีของการแพทย์จีน เส้นผมเป็นส่วนปลายของเลือด หมายถึงหากเลือดสมบูรณ์เพียงพอก็จะไปหล่อเลี้ยงรากผมได้ดี ช่วยให้รากผมแข็งแรง เส้นผมดกดำเงางาม มีน้ำหนัก นอกจากนี้แล้ว ภาวะเลือดน้อยยังมีสัญญาณเตือนอีกหลายอย่าง นอนหลับไม่ดี ร่างกายอ่อนแอ อ่อนเพลียเรื้อรัง ง่วงเหงาหาวนอน ขี้หนาว มือเท้าเย็น ผิวหน้าหยาบกร้าน รอบเดือนมาน้อยหรือมามาก ใบหน้าซีดเซียว หน้ามืดตาลาย หน้าตาอิดโรย ผมร่วงผมบาง ใจสั่น ใจหวิว เป็นหวัดง่าย เวียนศีรษะ ตาแห้ง เล็บซีด ฉีกขาดง่าย เลือดเป็นวัตถุพื้นฐานของร่างกาย เลือดน้อย เลือดพร่อง หรือโลหิตจาง เป็นต้นเหตุการเกิดภาวะกึ่งแข็งแรง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อมและแก่ก่อนวัย หากปล่อยทิ้งไว้นาน ยังเป็นต้นเหตุการเกิดโรคค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 2,000 ปี คัดเลือกเออเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และสูมคนเสริมด้วยสูตี้หวาง ตั๋งเซิน และซันจา เพื่อเสริมสร้างเลือดเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียน และความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399